อ้าวหายไปไหนวะ เอ้ามันหายโอ้ไม่หาย ไม่หายนึกว่าหาย หนมนะหนมนะ หนมนะ อันนี้ไม่ใช่หนมนะไอ้หนมหนู นี่อะไรอ่ะ มันพอดีคำอ่ะ อันนี้ไปขโมยจากคนอื่นมานะคะ อันนี้ไม่ใช่หนมนะนะอันนี้หนมหนูหนมหนูหนมหนู หนมหนู ช่วงกำลังขัดฟันมันก็ต้องเอาซะหน่อยค่ะ ช่วงนี้ยายไม่ให้กัดตู้กัดโต๊ะกัดเตียงก็ต้องมากัดขนมแทะอะไรข้างล่างนี่แหละค่ะ แต่เป็น ติดปัญหาอย่างเดียวค่ะช่วงนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยค่ะ ก็ต้องมาหาเล่นหนมนะหนมนะคนเดียวนี่แหละค่ะ เพื่อนไม่ครบค่ะช่วงเนี้ย ทำตัวไม่น่ารักอย่าว่าแต่เพื่อนไม่ครบเลยยายก็ไม่ครบ ไม่มีใครเล่นกับหนูเลยเนี่ยผมมองหนูมองหาพี่ๆแล้วเฮ้ย หาอย่างอื่นทำดีกว่าเอาหนมนี้ดีกว่าหนมนี้หนมนี้ อร่อยอ่ะ ไม่มีใครเล่นกับเราเราก็เล่นกับตัวเองนี่แหละ เราก็ได้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมนี่แหละค่ะก็มีแต่พี่ๆเพื่อนๆนี่แหละที่นั่งดูหนูค่ะ ก็มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตั้งแต่มันไม่เฮ็ดเวียกอะไร
อย่า
อะไรอ่ะโอ้ยนี่มันถอดเสื้อ นี่ไปดูมันไงเนี่ย นี่เราจะไม่มีเพื่อนเล่นจริงๆหรอ
อันนี้สุ่มหนูนะลูกอยู่ในสุ่มไหม
ไม่เอาอยู่ในสุ่มมาแล้ววันหนึ่งไม่โอเคค่ะ อยู่ไม่อยากอยู่ในสุ่มค่ะอยากอยู่ในใจคนดูคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณคนทุกคนที่คนมากดไลค์ให้หนูนะคะใครที่ดูมาถึงวินาทีที่2นาทีนี้ฝากกดไลค์ให้หนูหน่อยค่ะแล้วก็คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคะหนูอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะแต่ตอนนี้หนมนะหนมนะหนมนะติดฟันอ่ะ บางทีหนูก็สงสารพี่แบงค์พ่อแบงค์นะคะ เจ็บคอบ้างไหมเนี่ย
เอาว่ามีคนอยากดูหน้าก็ขอหน่อย
อย่าดึงไม่ได้นี่หนมหนูอันนี้ไม่ใช่หนมนะนี่หนมหนู ไป ไป ไปไปเจ้ เริ่มจะสูญแล้วนะแบงค์ แบงค์ปล่อยเถอะ สาขอละ
เฮ้ย
ขั้วขอละ ขอได้ไหม
เออขอได้ไหมลงเสียงหน่อย
ไป อ้าวฟันหลุดแล้วไหมเนี่ยไป โมโหแล้วนะแบงค์ จะเรื่องของหมานะของหมานี่มายิ่ง ไปที่อื่นไป ทำไมกูไม่มีเพื่อนเล่นวะ ชีวิตต้องมาเล่นคนเดียว หนมนะหนมนะหนมนะ
โอ้ยเจ็บคอ